ค่ะกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะกับป้าควรคนรักเกษตร มื้อนี้ป้าควรสิมาพาพ่อแม่พี่น้อง ปลูกกระชายในถุงดำเนาะจ๊ะเนาะ ปลูกกระชายในถุงดำสำหรับ วิธีของป้าควรนี่ก็มีสองวิธีเนาะค่ะ ก็คือวิธีหนึ่ง เอาหัวมาชำในภาชนะต่างๆก่อนนะคะบ่ว่าที่เป็นถ้วยโฟมหรืออิหยัง ก็ตามแต่นะคะแล้วแต่สะดวก แล้วก็วิธีที่สองก็คือชำลงในถุงดำเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ป้าควรนี่มักวิธีที่สองมากกว่าเนาะค่ะเพราะว่าวิธีที่สองนี่มัน ง่ายแล้วก็เทื่อเดียวจบ เวลา เฮาชำสองขั้นตอนมันก็สิต้องได้มาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เกิด 100% เรื่องเกิด บ่แม่นว่า บ่เกิด ป้าควรเคยลองมาแล้วเนาะจ้ะ มันเกิด ทุกต้นที่ชำไว้ ป้าควรเคยมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วเรื่องการชำลงในถุงดำ ป้าควรก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องนี่ ได้เฮ็ดได้ทำตามเนาะจ้ะเนาะผู้ใดที่ต้องการปลูกกระชายไว้กินเนาะค่ะเนาะ หรือปลูกไว้กินไว้ขายก็ได้หมดเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้กินก็ ทุกหลังคาเรือนทุกครัวเรือนเฮานี่ก็ต้องกินกระชายทุกบ้านแล้วเนาะค่ะต้องมีกระชายไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ว่าสิเป็นผัดเผ็ดผัดหยัง ผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดนกผัดเผ็ด กบก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องได้ใส่กระชายเนาะค่ะเนาะต้องได้ใส่กระชาย ค่ะก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ ป้าควรก็ได้เตรียมถุงดำ เตรียมดิน อุปกรณ์ที่สิ ชำมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเฮามาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็น ชำในถุงดำเนาะค่ะเนาะก็เอาดินใส่ถุง บ่ต้องเต็มปานใด แล้วก็ เอาหัว กระชายนี่วางลงไปประมาณ2หัว3หัว ปัดที่นี่ก็เอาดินกลบจักหน่อยแล้วก็เอาฟาง คลุมไว้เนาะค่ะเนาะถ้าเอาฟางคลุมไว้นี่มันสิ ป้องกันหน้าดินแห้งแล้วมันก็สิเกิดเร็วกว่าที่เฮาบ่คลุม แล้วมาขั้นตอนที่สองก็คือ ชำในถ้วยโฟมถ้วยขนมจีนหรืออิหยังจังซี่เนาะค่ะ ก็ เอาดินใส่ถ้วยโฟมครึ่งประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็เอาหัวกระชายลง แล้วก็เอาดินกลบจักหน่อยแล้วก็ฟางคลุมแบบเดียวกันเนาะจ้ะ ถ้าสมมติว่า เฮาเฮ็ดแบบใส่ถุงดำเลยนี่มันสิเป็น ขั้นตอนเดียวจบเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแล้วก็คือแล้วเลย บัดพอถึง เวลาหน้าฝนมาจังซี่เนาะค่ะ มันก็สิได้แทงหน่อขึ้นมา ตามป้าควรเฮ็ดไว้นี่เกิดทุกถุงเนาะค่ะ แต่ว่าเกิดช้าเกิดเร็วก็ ตามขั้นตอนตามหน่อที่แข็งแรงหรือบ่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ หน่อใดมันแข็งแรงกว่ามันก็สิขึ้นมาก่อน วิธี ผสมดินนี่ ให้ผสม แกบจักสองส่วนเนาะค่ะ ดินส่วนหนึ่งปุ๋ยคอกส่วนหนึ่ง แล้วก็แกบสองส่วน มันจั่งค่อยสิได้หลวมแล้วก็หัวยาว ภาชนะที่ใส่ก็คือให้มัน ก้นสิเลิกๆเนี่ยจักหน่อยคือเพราะมันสิได้หย่อนหัวลง ได้ยาวๆเนาะค่ะคันภาชนะที่มันน้อยๆหัวมันก็สิคด มันสิบ่งาม ก็เอาเป็นว่าถุงประมาณ เบอร์5 คูณ 10นี่ก็ได้เนาะค่ะ มันสิได้หัวยาวๆงามๆค่ะก็คลิปนี้ก็ จบแค่นี้เนาะค่ะเนาะป้าควรได้มาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งในการ ปลูกกระชายในถุงดำเนาะค่ะเนาะ ก็คลิปนี้ก็ป้าควรก็ขอจบแค่นี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าควรนี้เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ